จนกว่าร่างกายของมนุษย์นั้นจะรับไหว ทางด้านไฮเปอร์เลียนที่ตั้งท่าจะโจมตีครั้งถัดไปนะครับ ตัวเขาเองนั้นก็มีเหตุผลในการต่อสู้ เพราะว่าตัวเขานั้นเป็นราชาที่คอยปกป้องเหล่าผู้คนของไททัน ส่วนทางด้านของไอโอเลียนะครับ ก็มีเหตุผลในการต่อสู้เช่นกัน ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นในศึกนี้ทั้งสองจึงไม่สามารถที่จะแพ้ได้ ไอโอเลียนนั้นตัดสินใจจู่โจมด้วย Lightning Bolt อีกครั้ง เสียงสายฟ้านั้นคำรามลั่น เมื่อเห็นดังนั้นไฮเปอร์เลียนก็ได้ใช้เปลวไฟนะครับสร้างเป็นกำแพงเพลิงขึ้นมา สกัดกั้นการจู่โจมของไอโอเลียเอาไว้ ตัวเขาเองที่ยืนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟได้พูดขึ้นมาว่า นี่คือเปลวไฟที่จะทำให้โลกนี้จมดิ่งลงสู่ความมืด จงระวังตัวเอาไว้ให้ดี เจ้าสิงโตทองคำหลังจากสิ้นเสียงลงไฮเปอร์เลียนก็เปิดฉากจู่โจมทันทีนะครับ